สวัสดีชาว BumpUPTV ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือครับ วันนี้เราอยู่กับมือถือจาก Oppo ในตระกูลของ A ตัวล่าสุด
นี่ก็คือ OPPO A ห้าสาม New รุ่น RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามช่องของผมเนี่ยผมเคยรีวิว Oppo A ห้าสาม นะครับตัวที่เป็นออกปลายปีที่แล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับเขาอัปเกรดในส่วนของ ROM ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับสีที่เป็นตัวสีมิ้นท์ครีมนะครับสีสวยใสมากๆ สวยมากคุณผู้ชมครับดูแบบใสๆดูพาสเทลมากเลยครับคุณผู้ชมครับถามว่า Oppo A ห้าสาม New ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าไหมในนาทีนี้นะครับเขาตั้งราคามา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับถามในส่วนตัวของผมนะครับดีขึ้นไหมจากตัวที่แล้วดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น ROM หกสิบสี่ ถูกปะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับณนาทีนี้ผมว่า ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนเพราะ หกสิบสี่ เนี่ยเออเวลาผมรีวิวไปปุ๊บพี่ ROM หกสิบสี่ มันพอไหมมันอาจจะไม่พอเพราะว่าเกิดว่าผมแบบชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือชอบวิดีโอโหลดวิดีโอเนี่ยมันเก็บไว้ในตัวเครื่องนี้นะครับมีโอกาสที่เครื่องจะเต็มสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ตัวที่แล้ว Oppo A ห้าสาม จนมาถึงตัวนี้นี่นะครับเป็น Oppo A ห้าสาม New เนี่ยเออเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณสมบัติเด่นและทำให้มันขายดีมากๆนะครับเรื่องของ ซี พี ยู นั่นเองครับใครหลายคนนะครับถ้าเกิดว่ามีงบประมาณสัก หกพัน บาทนะครับก็อยากได้โทรศัพท์มือถือที่เป็น ซี พี ยู จาก Snapdragon นะครับเพราะเชื่อมั่นในเรื่องของประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่คุณผู้ชมครับ หกจุดห้า นิ้วเป็น Neo Display นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยเป็น refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เพื่อความลื่นไหลนะครับในส่วนของโซเชียลมีเดียต่างๆ ดู YouTube หรือว่าการเล่นเกมต่างๆด้วยครับในส่วนของลำโพงครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับในราคา ห้าถึงหกพัน บาท และมีลำโพงคู่ที่เป็นลำโพงสตูดิโอด้วยสามารถปรับแต่งเสียงได้ด้วยครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และให้ fast charge มาที่ สิบแปด วัตต์ครับวันนี้นะครับในการรีวิวของเราเนื่องจากว่าตัวนี้อัปเกรดมาในส่วนของ ROM นะแล้วก็ RAM เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น RAM Plus ด้วยสามารถที่จะเพิ่มเติม RAM ได้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องประสิทธิภาพของการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ YouTube ลองระบบเสียงนะครับลองเล่นเกมนะครับผมลองโหลด Genshin Impact ลงไว้เรียบร้อยนะครับ พับ จี เรียบร้อย อาร์ โอ วี เรียบร้อย ลองดูเรื่องของการใช้งานนะครับและในท้ายสุดเนี่ยผมจะลองในส่วนของกล้อง ซึ่งกล้องเนี่ยแพลตฟอร์มยังเหมือนเดิมก็คือกล้องหลัง สิบสาม ล้าน แล้วก็มีอีกสองตัวเป็น macro ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น bokeh ตัวหนึ่งนะครับซึ่งสองตัวนี้อย่างละสองล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับเดี๋ยวจะลองกันนะครับสิบหกล้านพิกเซลเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวนี้กันเลยกับ Oppo A ห้าสาม New นั่นเองครับอุปกรณ์ภายในกล่องของเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ หลักๆก็คือตัวเครื่องนะครับ สีมิ้นท์ครีมตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เป็นอะแดปเตอร์ fast charge สิบแปด วัตต์ สายชาร์จ Type C นะครับ คู่มือเคสใสนะครับ มีมาให้ประมาณนี้ไม่มีหูฟังมาให้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมตั้งค่าตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว Oppo A ห้าสาม ตัวนี้คุณผู้ชมได้เครื่องมานะครับจริงๆอัปเกรดนะครับในส่วนของตัว Android นะครับ การอัปเกรดของตัว Android เนี่ยตัวนี้จะอัปเกรดนะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ ColorOS เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับมาเรียบร้อยนะครับเรียกว่าใหม่เอี่ยมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว RAM ที่ผมบอกไป มันจะมีระบบที่ว่า RAM Plus Memory Optimization หรือว่าการเพิ่มเติม RAM นะครับวิธีการใช้งานก็คือว่าเข้าไปที่ตัว RAM ตัวนี้นะครับและเราสามารถขยายเพิ่มเติม RAM นะครับได้สูงนะครับนี่แล้วก็สามารถเพิ่มไปได้สูงสุดเนี่ยสามกิกปกติแรมจะให้มาอยู่ที่สี่กิกถูกป่ะคุณผู้ชมครับคราวนี้เราเพิ่มไปได้อีกสามกิกนะครับแปลว่าเขาเอาสามกิกที่ไหนมาเพิ่มนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะครับก็คือเป็นการไปเอาจากตัว ROM มาเพิ่มอีกสามกิกนะครับทำให้ตัว RAM เนี่ยเพิ่มได้ถึงเจ็ดกิกนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเลือกแล้วเราต้อง restart เครื่องก่อนนะครับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย Snapdragon สี่หกศูนย์นะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate ที่เก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับการตั้งค่า refresh rate นะครับก็เข้าไปที่ในส่วนของการตั้งค่าได้เลยนะครับจอแสดงผลนะครับแล้วก็เข้าไปในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะ เราก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอา refresh rate เป็น เก้าสิบเฮิร์ตซ์หรือว่า หกสิบเฮิร์ตซ์เป็นปกติ หรือว่าจะเลือกให้มันสวิตช์อัตโนมัติก็ได้นะครับการที่เราเลือกตัว refresh rate มากขึ้นเป็น เก้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยมันไหลลื่น smooth ขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะกินแบตเตอรี่ขึ้นนั่นเองนะครับการใช้งานนะครับวันนี้ผมใช้งานต่อ Wi-Fi นะครับ มาที่คาเฟ่แล้วก็ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองใช้งานเอาเป็นว่าใช้แรมสี่ก่อนผมจะไม่เพิ่มเติมแรมอะไรแต่อย่างใดจะลองเปิดทุกอย่างไปพร้อมๆกันหลายๆแอปนะครับดูในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆผมจะเริ่มเปิดจากตัว Facebook ก่อนนะครับมาดูความลื่นไหลของจอที่เป็นแบบ เก้าสิบเฮิร์ตซ์กันนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น Wi-Fi นะครับนี่นี่นะครับ ฟึบฟึบนี่ครับ นี่นะครับ มันก็จะ smooth มันก็จะเนียนตาขึ้นนะครับ เก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับก็เป็นในเรื่องของการเอาภาพมาเรียงกันถึง เก้าสิบ เฟรมนะครับต่อวินาทีมันก็จะ smooth ไหลลื่นแบบนี้นะครับออลองไปดูนะครับในส่วนของระบบ YouTube ที่เป็น YouTube เอช ดี อาร์ ครับ ลำโพงสองตัวนะครับด้านขวาด้านล่างตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ด้านในด้านบนตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผม เสียงดีกระหึ่มมากแล้วก็เวลาที่เราจะเลือกในเรื่องของฟังก์ชันของเสียงเนี่ยให้เข้ามาที่นะครับเทคโนโลยี Real Sound นะครับ นี่นะครับจะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบ smart นะครับหรือว่าภาพยนตร์หรือว่าจะเอาแบบเกมและก็เพลงสามารถเลือกได้เลยนะครับ
지금 이 자리에 계신 여러분들은 모두 감당할 수 없는 빚을 지고 삶의 벼랑 끝에 서 계신 분들입니다.
จะบอกว่าไอ้ระบบเสียงพอปรับเป็นภาพยนตร์ปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะวิ่งได้ซ้ายขวานะครับตาม feel ของภาพยนตร์เลยได้เสียงก็คือมากๆคุณผู้ชมครับแล้วเสียงดีมากๆทีเดียวนะ
มาทดสอบนะครับเกมแรกกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ Genshin Impact ครับโหลดมาเรียบร้อยนะครับแหมเรียกว่ากินทรัพยากรมากแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่า ROM ของเราเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะเกมนี้นะครับเปิดมาเล่นได้ไหมเล่นได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะมีบางจังหวะครับเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยนะครับอาจจะมีจังหวะช้าๆบ้างหรือว่าจังหวะเข้าตีครับมันจะมีนิดนึงนิดเดียวครับที่มันจะออกช้าๆอยู่บ้างนะครับถามว่ามันขัดใจอะไรแต่อย่างไรไหมมันก็ไม่ขัดใจนะครับสามารถที่จะเล่นได้นะครับนี่ผมเองก็ลองเล่นนะครับสำหรับเกมนี้ผมอาจจะค่อนข้างใหม่นิดนึงเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เล่นนะฮะก็เนี่ยฮะลองเข้าไปดู ตามมุมต่างๆ เข้าไปตีเก็บเลเวลต่างๆนะครับเวลาใช้คาถาอาจจะมีแบบช้าๆสักนิดหนึ่งฮะอันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเกมกันนะครับนั่นก็คือ พับ จี นั่นเองครับ ปรับทุกอย่างสุดเท่าที่ปรับได้นะครับ และก็ลองเล่นเกม พับ จี ดูครับ เรียกได้ว่าสำหรับ Oppo A ห้าสาม New ตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะ เชื่อมั่นใน Snapdragon สี่หกศูนย์ ครับ เกม พับ จี เนี่ยเรียกว่าไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หลังที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันกระหึ่มมากคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าปรับไปในโหมดของการเล่นเกมแล้วเนี่ยนะฮะเรียกว่าคุณจะได้อรรถรสแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับ ยิงปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้เลยฮะ มันมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาที่ อาร์ โอ วี บ้างครับ อาร์ โอ วี เนี่ยผมทดสอบและ frame rate เนี่ยปรับได้สูงสุดก็คือที่ สามสิบ frame rate per second นะครับ ถามผมนะครับ ในเกมที่เป็นระดับเริ่มต้นระดับกลางเนี่ยผมว่าเอ่อ Oppo A ห้าสาม ตัวนี้นะครับถือว่าผ่านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความร้อนทำได้ดีนะครับ ขนาดของตัวเครื่อง body ต่างๆ ถ้าใช้ในการเล่นเกมเนี่ยเรียกว่าจับถนัดกระชับมือมากๆครับ และที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ เล่นกันแบบยาวๆ ได้เลยทีเดียวครับ นะครับ อาร์ โอ วี นะครับ เข้าไปลุยเข้าไปลุยนะฮะ สวยดีทีเดียวนะครับ หน้าจอนะครับ แล้วก็เสียงกระหึ่มแหมคุณภาพจริงๆครับ มาในส่วนของโหมดการถ่ายภาพกันบ้างครับ ตัวนี้กล้องตัวหลักของเขานะครับ อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ มีฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เราได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ ผมได้ลองฟิลเตอร์ต่างๆครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่คาเฟ่นะครับ แล้วก็อยากให้ภาพบรรยากาศเนี่ยถ่ายออกมาเป็นแนวแบบเรโทรแบบ เก้าสิบ เก้าสิบ นิดนึงนะครับ ก็เลือกเอาได้เลย การที่มันมีฟิลเตอร์เยอะๆแบบนี้บางทีมันก็ดี เราไม่ต้องไปนั่งเลือกอีกทีตอนที่เราลง Instagram หรือลง Facebook นะครับ เราเลือกตั้งแต่เริ่มเลย ไม่ต้องตัดสินใจยาก คือเรารู้เลยว่าภาพนี้มันเหมาะกับสไตล์แบบไหนนะครับ ก็เลือกได้เลยคุณผู้ชมครับ นี่แหละคือภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายออกมาครับ คุณภาพดีครับ สวยคม สีสันสดใสทีเดียวครับอ่าแล้วผมลองซูมเข้าไปนะครับที่ สอง เอ็กซ์ นะครับ นี่ แล้วก็ลองซูมเข้าไปที่ ห้า เอ็กซ์ ครับ คราวนี้มันจะมีโหมดหนึ่งนะครับ เป็นการโหมดเพิ่มสีสันให้มันสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็ลองมาถ่ายดอกไม้ คุณผู้ชมครับ สีสวยมาก คุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย สีสวยจริงๆฮะ นี่ฮะ ดอกไม้อีกมุมหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะลองในส่วนของเลนส์อีกตัวที่เป็นตัว Depth Sensor หรือว่าการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ อ่า มาดูคุณภาพของภาพกันก็ปรับตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ร้อย นะครับ ในเรื่องของระดับความชัดเบลอนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ลองถ่ายดูนะครับ คุณภาพภาพดีทีเดียวนะครับ นี่ฮะ คมสวยใช้ได้ วันนี้เนี่ยแสงค่อนข้างน้อย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ อ่า อีกเลนส์หนึ่งนะครับ ก็คือเลนส์ macro นะครับ ไว้สำหรับถ่ายอะไรเล็กๆ ในระยะประมาณ สี่ เซนครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายออกมาครับ นี่ฮะ เป็นกระบองเพชรนะฮะ เสียดายไม่มีไม้ด่างเนอะ <laughs> กระบองเพชรอะไรเล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายภาพออกมาได้ เพื่อให้ได้ภาพมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ นี่ผมลองถ่ายพวกเกสรดอกไม้ดูครับ และนี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือกล้องหน้าของตัว Oppo นะครับ ที่ สิบหก ล้านพิกเซลเป็น เอ ไอ ด้วยครับ ภาพดีมาก ถ่ายออกมายังไงก็มั่นใจและสวยงามมากๆ ยกให้จริงๆครับ กล้องหน้าของเขาครับ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Oppo A ห้าสาม New ตัวนี้นะครับ ตัวที่เพิ่มเติมในส่วนของ ROM มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็สีมิ้นท์ครีมตัวนี้นะฮะสวยงามมากสีนี้สวยจริงๆครับ พูดถึงนะครับในเรื่องของหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันก่อนนะครับ แน่นอนว่าสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บข้อมูลต่างๆ ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ ตัวนี้ถือว่าแรงทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับ RAM ที่สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นสามกิกนะครับ ไปดึงเอาส่วนของ ROM มาใช้นะครับทำให้การใช้งานตัวนี้นะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโซเชียลมีเดียต่างๆ เวลาเปิดหน้าต่างไว้หลาย ๆ หน้าต่างเนี่ยนะครับสามารถใช้งานสลับกันได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับ ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ครับ เสียงกระหึ่มมาก ๆ โหมดภาพยนตร์นี่ต้องชมเลยฮะ เสียงนี่surround สุด ๆ นะ ไม่ว่าจะมาจากด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเหมือนอยู่ในโรงหนังคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเสียงกระหึ่มจริง ๆ นะฮะลำโพงคู่สเตอริโอของเขาเนี่ยคุ้มค่ามาก ๆ จริง ๆ ครับ แบตเตอรี่อึดนะฮะ ห้าพัน มิลลิแอมป์และจับถนัดกระชับมือมาก ๆ ในเรื่องของเกมกันบ้างครับ ซี พี ยู Snapdragon สี่หกศูนย์ ตัวนี้ RAM สี่ นะครับเราจะบอกว่าเกมในระดับต้นระดับกลางทำได้ดีมากเล่นได้อย่างไหลลื่นทีเดียวนะครับ พับ จี อาร์ วี นี่เล่นได้อย่างสบายๆ ผมเนี่ยโดดไปเล่นไอ้ Genshin Impact ดูนะครับ เรียกว่าเรียกว่าโหลดเยอะมากๆ แล้วก็มีกระตุกนิดๆนะฮะนิดๆจริงๆบอกตรงว่ากระตุกนิดเดียวนะสำหรับ Genshin Impact แต่ว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าการใช้งานเนี่ยครอบคลุมมาก ในเรื่องของกล้องไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอร์ การใช้ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับการถ่ายโหมดบุคคลนะครับทำได้ดีกล้องหน้าเนี่ยดีอยู่แล้ว หายห่วงจริงครับสำหรับตัว Oppo A ห้าสาม New ตัวนี้นะฮะผมบอกไว้เลยว่าถึงตอนนี้นะถ้าเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ ผมก็ตัดสินใจซื้อ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตัวเครื่องตัวนี้จะมีให้เราซื้ออีกเยอะขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัดสินใจแล้วสนใจในงบประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ Oppo A ห้าสาม ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ จริงครับนิดเดียวสิ่งที่ผมเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของความละเอียดของหน้าจอตัวนี้ยังเป็น HD Plus อยู่ ถ้าเกิดว่าให้ Full HD มานะ โอ้โห เรียกว่าตลาดแตกอย่างแน่นอนครับ โอเคครับ มีคอมเมนต์อะไรถามมาด้านล่างกับ Oppo A ห้าสาม ตัวนี้นะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วย ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย